ยื่นมาใหม่นะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าทางวินิซิอุสจูเนียร์ครับปัดสัญญาแรกที่มาดริดยื่นจะพิจารณาต่อสัญญากับเขานะครับ รายงานข่าวจากเดอะแอตแลนติกครับสื่อเชื่อถือได้ก็รายงานบอกว่าทางวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองหน้ามาดริดนั้นตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาฉบับแรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดาวเตะวัย24 ปีอย่างวินิซิอุสครับจะหมดสัญญาในปี 2027 และที่ผ่านมาเนี่ยเขาตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากซาอุดิอาระเบียที่พร้อมทุ่มเงินกว่า 1.3 พันล้านยูโรดึงตัวเขาไปร่วมงานนักข่าวอย่างมาริโอคอเตกาน่านักข่าวของแอตแลนติกครับก็บอกว่าเรอัลมาดริดพยายามยื่นข้อเสนอแรกให้วินิซิอุสจูเนียร์พิจารณาแต่ทีมงานของวินนี่ครับตอบปฏิเสธกลับมา สัญญาปัจจุบันของวินิซิอุสครับมีค่าฉีกสัญญา 1,000 ล้านยูโรโดยเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ15 ล้านยูโรต่อปีซึ่งรวมโบนัสต่างๆเข้าไปแล้วนะครับ เรอัลมาดริดขอประชุมกับตัวแทนของวินิซิอุสจูเนียร์เมื่อกลางเดือนมกราคมเพื่อเจรจาเรื่องสัญญาใหม่และการอัพค่าเหนื่อยให้อีกนะครับ แม้ข้อเสนอแรกถูกปฏิเสธไปครับแต่การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อตกลงกันเนี่ยมันก็มีไปอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงสอบถามอะไรรายละเอียดให้มันลงตัว นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี 2018 ครับวินิซิอุสลงเล่นไป 293 นัดให้กับมาดริดรวมทุกรายการแล้วพร้อมทำไป 101 ประตูกับอีก 83 แอสซิสต์นะครับโอ้โห เรื่องสัญญาน่าสนใจนะครับ จะต่อไว้เพื่อที่จะกันทีมที่ให้ความสนใจวินิซิอุสจูเนียร์ครับที่จะฉีกสัญญาเขามาดริดก็อยากจะเสนอสัญญาใหม่ให้แบบโดยเร็วที่สุดนะเพื่อที่จะได้รับการพิจารณานะครับเนาะถือว่าน่าสนใจมาก ไปดูกันที่ทางด้านของเป๊ป กูเดล่ากันต่อครับเป๊ปรอฟังคำตัดสินคดีแมนซิตี้ค่อยแสดงความคิดเห็นนะครับ เป๊ป กูเดล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้ครับยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคดีละเมิดกฎการเงินจนกว่าจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างเป็นทางการนะ เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินเริ่มตั้งแต่ในปี 2009 ครับและครั้งล่าสุดในปี 2018 รวมทั้งหมด 115 กระทงพร้อมกันนี้ยังถูกตั้งข้อหาเรื่องไม่ให้ความร่วมมือกับการสอบสวนของพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับการเงินของพวกเขาด้วยครับซึ่งทางเป๊ป กูเดล่าบอกว่าคำตัดสินจะรู้ภายใน 1 เดือนและตอนนี้ยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ เป๊ป กูเดล่าบอกว่า ผมคิดว่าภายใน1เดือนจะมีคำตัดสินออกมาและหลังจากนั้นเราจะได้ความคิดเห็นจากผมเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วทุกสโมสรสามารถทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ ในช่วง10ปีที่ผ่านมาเราอยู่ในอันดับที่3ในแง่ของการใช้เงินสุทธิแต่ในช่วง5ปีหลังแม้เราจะได้แชมป์เราก็ยังใช้เงินน้อยกว่าทีม top six ดังนั้นผมขอโทษสำหรับความคิดเห็นนี้นะและนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เห็นด้วย แม้เราจะใช้เงินไปมากแค่ไหนกับตลาดนักเตะเราก็ยังน้อยกว่าเชลซียูไนเต็ดอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลเหตุผลเดียวก็คือเราขายนักเตะออกไปมากมายเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นผมรู้จักสโมสรแห่งนี้ดีมันเป็นเรื่องของเงินเท่านั้นที่อยู่กับพวกเรา สำหรับการพิจารณาคดีการละเมิดกฎการเงินได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วครับและถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่คณะกรรมการพิจารณาคดีที่รับผิดชอบในการตัดสินมีอำนาจที่จะหักคะแนนหรือแม้กระทั่งให้สโมสรตกชั้นได้นะครับผม ก็ถือว่ารอฟังแล้วกันนะครับรอดูได้เลยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคดีความของแมนซิตี้ ไปดูที่บอสเจ๋งรูเบนอโมริมกันหน่อยครับชี้ว่าถ้าหากว่าคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้ แมนยูก็ไม่ได้กลบความห่วยในซีซั่นนี้ ทางด้านของพี่เจ๋งครับรูเบนอโมริมยืนยันว่าการคว้าแชมป์เอฟเอคัพไม่สามารถกลบผลงานที่ย่ำแย่ของแมนยูได้ในฤดูกาลนี้อโมริมนะครับโอ้โหเห็นทีมของเขาต้องหลีกหนีจากความพ่ายแพ้อีกครั้งหลังพลิกสถานการณ์กลับมาชนะเลสเตอร์เมื่อคืนได้สำเร็จ เลสเตอร์ออกนำไปก่อนในครึ่งแรกครับแต่แมนยูมาได้ประตูตีเสมอจากเชคเซ่ก่อนที่แม็กควายจะมาโหม่งประตูชัยให้ทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทางด้านของอโมริมยืนยันว่าการคว้าแชมป์บอลถ้วยในฤดูกาลนี้ไม่สามารถกลบล้างความผิดพลาดของพวกเขาได้ในปีนี้และไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แชมป์เอฟเอคัพมาครองเพื่อจบฤดูกาลนี้ให้ดูน่าประทับใจมากกว่า ทางด้านของอาโมริมให้สัมภาษณ์กับ ITV บอกว่า ผมไม่ได้มองอะไรแบบนั้นเลยผมไม่สามารถโฟกัสแค่การคว้าถ้วยแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้มันไม่ใช่แนวทางที่ผมมองฟุตบอลไม่ใช่แนวทางที่ผมมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกอย่างคือผลงานและผลงานผมไม่ได้คิดถึงตอนจบฤดูกาลหรือนัดชิงชนะเลิศเมื่อจบฤดูกาลผมไม่สนใจเรื่องนั้นในตอนนี้ผมทำได้ไม่ดีพอเราผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แต่ในวันนี้มันไม่ดีพอจริงๆอันนี้คือสิ่งที่รูเบนอโมริมได้ออกมาเปิดใจครับเขาบอกเลยว่าต่อให้คว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้ในฤดูกาลนี้มันก็ไม่ได้กลบเกลื่อนความห่วยของแมนยูนะครับ เขาก็พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะสำหรับพี่เจ๋งนะครับโอ้โหทุกคนไม่รู้ว่า พี่เจ๋งเขาให้สัมภาษณ์ประมาณนี้ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เพราะว่าอะไรต่างๆมันก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้ก็ยินดีนะเพราะว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็หืดจับพอสมควรก็ต้องบอกตามตรงเนาะ แนวรุกของอาร์เซนอลครับระส่ำระสายอีกแล้วมาร์ติเนลลี่พักมากกว่า1เดือนนะครับ รายงานใหญ่จากเดอะแอตแลนติกครับออกมาเปิดเผยว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลจะไม่มีกราเบรียลมาร์ติเนลลี่มากกว่า1เดือนเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าหรือว่าแฮมสตริงครับซึ่งได้รับการวินิจฉัยละเรียบร้อยนะครับจากนัดแพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกมคาราบาวครับ รายงานเบื้องต้นคาดว่าอาร์เซนอลจะไม่มีแนวรุกวัย 23 ปีอย่างมาร์ติเนลลี่มากกว่า1เดือนซึ่งหมายความว่าเขาจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอเลสเตอร์เวสต์แฮม แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับนอกจากนี้มาร์ติเนลลี่อาจจะไม่พร้อมนัดไปเยือนแมนยูและเกมเปิดบ้านพบเชลซีในช่วงต้นเดือนมีนาคมด้วย ขณะที่ศึก UCL ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะแข่งขันในช่วงเวลานั้นด้วยนะโดยเกมแรกครับจะเล่นในวันที่ 4-5 มีนาคมและเกมที่ 2 ในวันที่ 11-12 มีนาคม ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์นอนนะเพราะก่อนหน้านี้ทีมเพิ่งเสียกราเบรียล เจซุสที่พักยาวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้านะครับ ACL ฉีกขาดตั้งแต่เดือนมกราคมขณะที่บุกโยซาก้าคาดว่าจะกลับมาได้ในเดือนมีนาคมหลังเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ในฤดูกาลนี้ครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงเล่นไปแล้ว35นัดทำได้7ประตูกับ3แอสซิสต์เนาะและช่วงหลังเนี่ยมาได้รับหน้าที่แทนซาก้าในตำแหน่งปีกขวาด้วยนะครับล่าสุดก็หมดสิทธิ์คำสร้อย หมด ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาวล่าสุดได้รับบาดเจ็บนะครับก็ ขอให้ หายโดยเร็วนะครับพักผ่อนรักษาตัวนะ1เดือนประมาณนั้นครับที่มาร์ติเนลลี่จะหายไปจากอาร์เซนอลนะครับพักรักษาตัวโอ้แนวรุกของอาร์เซนอลราสัมราสายก็ต้องยอมรับตามตรงนะแล้วก็ดูว่าจะกลับมาได้ไม่ได้นะครับฟอร์มตอนนี้กำลังเปรี้ยงอยู่เลย ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score 365 นะครับแจก iPad AM 2 20 รางวัลเงินรางวัล 10,000 บาทแล้วก็ 20,000 บาทมากกว่า 40 รางวัลนะครับกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นี้รักล้นใจรางวัลล้นมือครับแอดไลน์ไปได้เลยที่ @uscore365 มีอันดับหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกิจกรรมเริ่มวันที่ 1 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นครับเดือนแห่งความรักมอบความรักให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับข่าวสารตอนนี้จวดๆเข้าไปรุ่นทุกท่านทุกคน